หัวเราะให้ดังกว่านี้
อ่าเสียงดังๆเลย
หัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม พร้อมจะดูการแสดงแล้วหรือยัง ไม่ได้ยินเลยพร้อมหรือยัง โอ้ยครูหูตึงไม่ได้ยินเลย
เสียงดังๆลูก
Are you ready?
เย้
Are you ready? อ่ะพร้อมหรือยังคะ ต่อไป
ต่อไปเป็นอะไรคะ
เป็นรายการแสดงเล่าประวัตินะคะของพี่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ
อ่า
พร้อมหรือยังนักแสดงนักแสดงออกมาให้ครูเห็นก่อน
อ่าไทเกอร์ปรบมือหน่อยอ่าเครื่องเสียงพร้อมหรือยังให้สัญญาณนะ อ่านักเรียนอย่าบังเพื่อนนะลูกอย่าปิดเสียงอ่ามาแล้ว
ว้าว It's so beautiful. อาราบิกา โรบัสต้า อาราบิกา โรบัสต้า คิสนัน Anna, we have a question for us you. When we celebrate Christmas Day? อ่ะตอนนี้นะคะหลังจากฟังจบแล้วนะคะพี่เขามีคำถาม นะคะให้คนที่ตอบได้ออกมาตอบด้านหน้านะคะคำถามแรกค่ะ When we celebrate Christmas Day เราจัดวันคริสต์มาสวันที่เท่าไหร่คะ อ่ะใครลองมาตอบตรงนี้ลูกใครตอบได้มาเลยค่ะ อ่าตอบใส่ไมค์นะคะ
ยี่สิบห้าธันวาคมค่ะ
ถูกไหมลูกเอาปรบมือยี่สิบห้าธันวาคมของทุกปีนะคะอ่ะขอบคุณมากค่ะ ของขวัญแล้วก็ดาว แล้วก็ดาวอ่ะโอเคถูกต้องค่ะ อ่ะห้ามซ้ำนะห้ามซ้ำ
ซานต้ามาแล้วซานต้ามาแล้ว อ่าซานต้าแจกขนมนะคะเออซานต้าเจอไหมถือด้วยซานต้าคลอส ซานต้าคลอสเจอไหมถือโอ้เขียนด้วยเขียนด้วย อ่าแจกความสุข ส่งความสุขนะคะให้นักเรียนนะคะซานต้าคลอสโอ้ยมีคนจะพาแจกให้มาหันหน้ามาหาด้วยเออขอขนมห่อใหญ่ เออ เออ Jingle Bell มีคนมีบางคนเก็บเงินได้นะคะอ่าไม่ห่วงเงินแล้วตอนนี้ห่วงขนมอยากได้ขนม เออซานต้าคลอสมานี่มานี่เดินมาเร็วเดินมา เดินข้างหน้ามาเร็วมาเร็วมาให้สามารถหน่อยสิ อ่าหันหน้ามา อ่าอย่าเพิ่งเพลงยังไม่หยุดอย่าเพิ่ง อายุ อายุมือ ชูมือ อ่านั่งลงนั่งลงชูมือโยกเบาๆโยกเบาๆชูมือ อ่า